เออนู่นพ่อเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วพวกเรามีความหวังแล้วเว้ย
ฝนหลวงกำลังมาแล้ว
สร้างแกนไม่สำเร็จ วันนี้ยกเลิกภารกิจ
ยกเลิกภารกิจเที่ยวสอง
ยกเลิกภารกิจ ยกเลิกภารกิจกลับฐาน
บางครั้งโอกาสก็ไม่ลอยมา แถมสร้างเองก็ไม่ได้อีก เพียง2 วันของภารกิจ ทางทีมงานก็ได้รับแผนภาพการทำฝนหลวง ที่พระเจ้าอยู่หัวทรงทำขึ้นด้วยพระองค์เอง เพื่อให้ทีมงานเข้าใจตรงกันในการปฏิบัติการ ซึ่งแผนภาพนี้เป็นแนวคิดการทำฝนหลวงแบบใหม่ ที่ยังไม่เคยมีใครคิดค้นได้มาก่อน และภายหลังได้มีการจดสิทธิบัตรและถูกยอมรับไปทั่วโลกในเวลาต่อมา
อันนี้ ไอ้นี่ ไอโอดีน ไอ้นี่เงิน silver iodide ไอ้วัสดุอันนี้ถ้า ยิงเข้าไปในเมฆนี่ มันจะทำให้หมุน แล้วก็ทำให้มีจราจรของเม็ดฝนอันนี้ให้ดีแล้วก็เดี๋ยวก็ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ฝนก็ลง
งานทำฝนหลวงในปี 42 ถือว่าเป็นงานวัดใจทีมทำฝนหลวงก็ว่าได้ ทั้งสภาพอากาศต่างๆที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำฝนหลวงเลย แต่ทุกคนก็สู้ ไม่มีใครถอยเลยสักคนเดียว ปีนี้ไม่เหมือนปีไหนๆนะครับ ท้องฟ้าแทบจะไม่มีเมฆเลย เราอาจจะต้องไปไกลกันหน่อย บางทีนะครับ เราอาจจะต้องไปจูงเมฆมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
นี่มันเข้าข่ายล่อลวงเมฆปะครับเนี่ย
สารพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องปุยฝ้าย จะรีบไปไหนอะจ๊ะ
เธอเข้าไปในพม่าแล้วล่ะ เราตามเขาไปไม่ได้ ไม่ได้ขออนุญาตไว้
ลูกเป็นไงบ้างจ๊ะ
ช่วงนี้ดิ้นน่าดูเลยถีบแรงด้วย แล้วพี่เป็นยังไงบ้าง
ทางนี้เหรอ รู้สึกว่าปีนี้ จะยากกว่าทุกครั้งเลยอะจ๊ะ
เสียงฟังดูท้อๆดูไม่เป็นพี่เลยเกิดเรื่องอะไรคะ
อาจจะเป็นเพราะว่า คิดถึงคนทางนั้นมากมั้ง บางทีอ่ะ พี่ก็นึกนะว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน จะได้ไปกินข้าวกินปลากับลูกกับเมีย ครอบครัวอื่นเขาบ้างอ่ะ
ฉันก็คิดแต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกมีสมาธิหน่อยพี่คนเขาฝากความหวังไว้กับพี่นะคะตั้งใจหน่อย
งั้นเอางี้แล้วกันนะ มองบนท้องฟ้าไว้ ถ้าฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะรีบกลับทันทีเลยจ้ะ เราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักที
คิดเมนูอาหารเลยนะพี่แล้วฉันจะเตรียมไว้ให้ตั้งใจหน่อยนะ ฉันเชื่อว่าพี่ทำได้
ขอบใจมากจ้ะ
ช่วงนี้ปัญหาภัยแล้งกำลังโหมหนักในทุกพื้นที่ ทางด้านจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้เกิดเหตุแล้งหนัก ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจึงต้องทำฝนเทียม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำการเกษตร ในปีนี้เกิดภาวะโลกร้อนและแห้งแล้งมาก ทำให้ประเทศไทยประสบปัญหาวิกฤตความแห้งแล้งที่สุดในรอบ 10 ปี ประกอบกับฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน ทำให้ปริมาณแม่น้ำในจังหวัดเราเริ่มแห้งขอด
พยายามเข้านะพี่
ส่งผลให้เกษตรกรและประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ชอบปิดทองหลังพระเหรอคะ ขอโทษนะคะที่มาขัดจังหวะ ดิฉันเป็นครูประจำโรงเรียนวัดแห่งนี้ และวันนี้เวรของดิฉันมาปิดประตูโบสถ์ค่ะ
ขอโทษนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ
คุณเป็นทีมทำฝนหลวงเหรอคะ
ใช่ครับ
มีอะไรเหรอคะ
เห็นชาวบ้านแล้วผมก็เครียดนะครับครู ยังไงผมก็แก้ปัญหาความแห้งแล้งไม่ได้สักที
มันทำยากไหมคะฝนหลวง
แล้วคนส่วนใหญ่คิดว่าไงครับ
เขาคงคิดว่ามันง่ายนะคะ เพราะที่ฉันเคยคุยกับผู้ปกครองบางคน เขาคิดว่าเอาน้ำขึ้นเครื่องบินไปใส่เมฆอะค่ะ
ถึงว่าล่ะสิครับ ผมเห็นชาวบ้านเตรียมกระมังกันไว้ใหญ่เลยอะ แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ครูคิดนะครับ มันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ยุ่งยากและก็ซับซ้อน ที่พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงคิดค้นขึ้นมาได้
คนไทยโชคดีมากนะคะ ที่มีพระเจ้าอยู่หัว คุณรู้อะไรไหมคะ คุณเองก็โชคดีมากเหมือนกันนะคะ
โชคดียังไงครับ
ก็ที่ได้ทำงานให้พระเจ้าอยู่หัวโดยตรงไงคะ คุณลองคิดดูสิคะ จะมีสักกี่คนที่มีโอกาสเหมือนคุณ ได้ทดแทนคุณพระเจ้าแผ่นดิน ได้แทนคุณประเทศ
นั่นน่ะสิครับ ผมมัวมานั่งกุ้มอยู่ทำไมเนี่ย
วรุณ 19 มีเอกสารสำคัญจากสำนักพระราชวัง
วรุณ19จะไปเดี๋ยวนี้เปลี่ยน
ต้องไปแล้วสินะ
ครับผมคงต้องไปแล้วครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณครู
มุกค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณคุณครูมุกมากนะครับ ถ้างั้นผมลาแล้วครับ คุณครูมุกครับ ถ้ายังไงงานนี้สำเร็จเนี่ยผมจะขออนุญาตมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องฝนหลวง
ถือว่าสัญญาแล้วนะคะ
ครับ จากการที่พวกเราทีมทำฝนหลวงพิเศษได้ปฏิบัติภารกิจมาหลายวัน แต่ยังไม่สำลิดผลนะครับ พระเจ้าอยู่หัว ทรงติดตามอยู่โดยตลอด และพระองค์ทรงเข้าพระทัยในสภาพอากาศเช่นนี้ พระองค์จึงมีกระแสพระราชดำริให้พวกเราทำฝนในเวลากลางคืน เพราะในเวลากลางคืนมีความชื้นมากกว่า จึงมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะทำเมฆขึ้นมาได้
น้ำค้าง
พระองค์ทรงงานอยู่กับพวกเราตลอดเวลา อย่าทำให้พระองค์ผิดหวัง เพราะฉะนั้น เราออกไปทำฝนกันเถอะครับ การบินในเวลากลางคืน ทุกคนในที่นี้รู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร หากเป็นสนามบินใหญ่ๆที่ทันสมัยก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่นั่นณตอนนั้น โลกจะต้องจารึกชื่อของพวกเราพี่
อย่าเลย เอาแค่รวมเมฆให้ได้ก็พอแล้ว
การบินในเวลากลางคืนที่สนามบินแห่งนี้ ก็ไม่ต่างจากการปิดตาขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูง แต่ทั้งหมดนั้นมันก็คุ้มค่าที่จะลองเสี่ยงดูเพราะทุกคนรู้ดีว่ากำลังทำเพื่ออะไร พร้อมนะพี่ พร้อม อ้าวเจ้าหน้าที่เทสารตื่นครับตื่น เตรียมสารให้พร้อม มาให้สัญญาณได้ พี่ มันได้ผลนะ อ้าวโรยครับโรยไปโรยไป
เฮ้ยมีผล เฮ้ย
เฮ้ย